ต่อครั้ง ก็หมายความว่าคือคนจะกดติดตามเนี่ยนะจะต้อง มีเหตุให้ ให้คนดูเข้ามาเห็นมากๆนะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้วผมก็เลิกฝันเลยว่าผมจะได้แสนซับ คนดูผมทีละ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคนนะฮะ ก็เรียบร้อยเลยนะฮะก็อย่างที่ว่านะ เวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ย เมื่อตั้งใจแล้วก็อย่าท้อนะครับ มันก็จะหาทางออกมันเองนะครับนะฮะ จึงมีการต่อเนื่องนะครับ ทำให้ผมขอบคุณ จุดเริ่มต้นของผมนะครับ ก็คือลุงป้านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงลุงพลก่อน ต่อมาก็ เอฟ ซี พอต่อนะครับถ้าจำได้เนาะ อันที่สามคือ เอฟ ซี ที พี นะครับมันมีวิวัฒนาการของมันนะครับ ก็มาต่อเนื่องอีกนะครับจนถึงแสนนะครับก็คือ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ชมเรื่องของเขมรก่อน แล้วก็มาชมเรื่องของลาวนะครับ มีเมียงมาบ้างนะฮะ เราเรียกรายการนี้ว่า เผือกข่าว เพื่อนบ้านนะฮะเผือกข่าวเพื่อนบ้านนะครับ ก็ทำให้ได้กลุ่มใหม่นะครับได้ เอฟ ซี ใหม่ นะครับที่ อ่า มาต่อยอดให้นะครับจะถึงแสนเนาะต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ข่าวมาม่ามาแรงครับอาจารย์นะข่าวพม่ามาแรงนะนะครับ คุณปรีชาบอกว่า congratulation ขอบคุณมากครับคุณ เอ็น ซี นะครับผมนะพี่จำนงครับคุณแบทครับผมนะฮะผมติดตามอาจารย์เฉพาะเรื่องสปปลาวขอบคุณมากครับนะครับก็ มันเปิดโลกทัศน์นะครับคือ ผมได้เห็นหลายๆอย่างนะครับเมื่อมาเปิดโลกทัศน์นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี นะครับสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี จากเมียนมา เอฟ ซี จากเขมรนะครับที่มาเพิ่มใหม่นะครับ นะฮะ จุดเริ่มที่เบี่ยงมานะครับก็คือเกี่ยวกับเมนก่อนนะครับที่ แอดโอ๊ตบอกว่าแอดโอ๊ตก็กระตุ้นนะ คือผมก็ดูดูเหมือนข่าวทั่วไปนะครับแต่ว่าจุดเริ่ม แม้จะเป็นเรื่องกีฬาแม้จะเป็นเรื่องศาสนาแม้จะเป็นเรื่อง อ่า วิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับแต่ จุดที่จะเอามาลงเนี่ยมันยากครับตัดสินใจยากมากเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราจะต้องหา เอฟ ซี ใหม่ ถ้าเราเริ่มเรื่องใหม่คือต้องหา เอฟ ซี ใหม่ มันเป็นเรื่องที่คิดยากมากนะนะครับ แต่มันต้องสู้นะครับผมนะครับก็เลยต้องขยับขยายนะครับ นะฮะ ดังนั้นเรามาเปิดพร้อมกันนะครับพอแล้วเนาะนะครับไม่ต้องถึงร้อยคนหรอกนะครับ นะฮะ คือรูปทรงเป็นอย่างนี้นะคือ อ่าคนที่ อ่า ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส เมื่อเราลงเรื่องแล้วเนี่ยก็คือเลยมาแล้ว อ้าวเสียงแมว นะ เมื่อผ่านผมผ่านมา แสนจนถึงหมื่นแล้วค่อยมาทำเรื่องนะครับ เพราะว่างงงงงงงก็เลยมาเริ่มต้นเองเอ๊ะยังไงเนี่ย ก็เลยมาค้นหานะครับแล้วก็ทำนะครับ กรอกไปไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับ วันนี้ไปวัด จู่ๆก็เบอร์โทรมาปกติเบอร์โทรมาตอนนี้ไม่ค่อยรับ นะไม่รู้ว่าระบบมันบอกว่าเสี่ยงเสี่ยงก็ไม่รับนะ ก็เลยลองรับดูนะแกไปส่งผิดนะครับแล้วก็มาใหม่นะครับ สภาพติดติดกาวปกติของเรานั้นเนี่ย นะครับ เออก็หนักนะ น้ำหนักหนักทีเดียวนะ ขอบมันก็มีช้ำๆบ้างนะเพราะว่ามาไกลนะครับ นะเขาเขียนว่า อะไรแมว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดีใจสิยังไม่ได้เปิดเลย มันบอกอ่านี้มันมาจากว่า อ่า shipping department นะครับผมนะครับแล้วก็ Society Award นะครับแล้วก็ อะไร group โอเคอะไรสักอย่างภาษาเขานะครับแล้วก็มาจาก United States นะ United States นะครับ United States นะครับ โอ้โหมาจากอเมริกานะ นะอ่ะ จะลองนี้ดูนะฮะ ตัดเลย นะนะครับ หัวใจของยูทูบเบอร์นะฮะ จะตื่นเต้นอยู่สองครั้งนะครับอันดับแรกคือรอพิน <laughs> รอพิน รอพินเพื่อกรอกเอาเงินนะครับ ผมได้ผมได้เงินครั้งแรกนะครับ สามพัน บาทร้อยเหรียญ เพราะว่ามาได้ ในช่วงท้ายๆของเดือนนะครับ สามพัน บาท เป็นการทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้จริงเหรอความความรู้สึกอย่างนี้จริงนะคนที่ทำเนี่ยเฮ้ยมันได้จริงเหรอ ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันได้เงินนะ ตอนนั้นอยากพูดอยากอยากพูดคุยนะครับ ก็เหมือนกับว่ามีอายุหน่อยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะครับก็สอบสอบถามมานะครับโอ้โหยังแน่นเลยนะครับ นะครับ ต้องแกะ นะครับ ลุ้นไปด้วยกันเนาะนะครับก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นที่อันดับแรกอย่างที่ว่าขอพินนะครับตื่นเต้นมากนะครับหกตัวใช่ไหม จากนั้นมาก็มารอให้ถึงแสนซับโอ้ยยากเย็นแสนเข็ญ แสนซับนะครับ แล้วคนที่ได้ล้านซับเนี่ย มันทำยังไงวะ สิบร้อยก็เป็น เป็นพันสิบพันก็เป็นหมื่นนะครับสิบหมื่นก็เป็นแสนโอ้ยกว่าจะได้สิบหมื่นนะ โอ้โหแน่นมากนะเนี่ย อ๋อมันต้องแกะผิดแกะผิดข้างครับ <laughs> อยู่ฝั่งนี้ อืม อ๋อมันมา มันมาปิดทางนี้ด้วยนะผมก็ไปแกะอีกข้างหนึ่งนะผิดข้างนะครับ อ่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผิดข้างมันมีเดือยอย่างอื่นนะครับ นะครับมาแล้วครับ แต่เวลาแกะจะเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะมีผ้า คลุมอีกครับนี่นะฮะ มาแล้วเห็นแวบๆแล้วเห็นแวบๆแล้วนะครับเห็นแวบๆแล้ว มีที่ กันความชื้นหนึ่งใบนะครับแล้วก็ นะครับ โล่เงิน นะครับโล่ทองแล้วก็โล่อะไรนะตามลำดับนะครับ นะครับ
มันไม่ใช่โล่แล้วนี่มันเป็นตัวเลย
อ่านะฮะ ยกมานะครับ อันนี้มีตัว โอ้ตัวนุ่มๆอีกหนึ่งอันนะครับรองข้างล่างเนาะ
แถมเบียร์ให้ด้วย
แล้วก็มีใบ เล็กๆ อันนี้เดี๋ยวเป็นภาษาไทยนะฮะ เหมือนมีใบอีกอีกใบหนึ่งนะครับโอ้โหนะ นะ เขาอ่านว่าไงเนี่ย คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม โอ้โหผู้ติดตามคนแรกครับใครน้อนะครับ ผู้ติดตามคนที่ร้อยค่ะ แล้วก็ผู้ติดตามคนที่พันค่ะ นะครับให้เราจำว่าผู้ติดตามคนคนแรกคือใครนะ ผู้ติดตามคนที่ที่ที่ร้อยคือใคร ผู้ติดตามคนที่พันคือใครครับโอ้โหแล้วก็ คุณต้องจำได้แน่ๆและคุณต้องจำผู้ติดตามคนที่มืออ่ะ คนที่แสนได้ชัวร์ ตายแล้วผมไม่ได้จำคนที่แสนนะ เพราะว่ามัวแต่ดูยอด <laughs> เก้าสิบเก้าจุดอ่ะเก้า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 นะครับ เพื่อจะเอา เอาเลขสวย <laughs> จากนั้นก็ขึ้นมาพรวดเป็นแสนแล้วก็แสนหนึ่ง นะครับ เลยไม่ได้จำชื่อคนนะครับเขาบอกว่าแฟนๆคุณพบช่องของคุณ ขณะค้นหาใน YouTube รู้จักผ่านเพื่อนหรือวิดีโอแนะนำไม่ว่า จะค้นพบ อ่าไม่ว่าจะค้นพบช่องของคุณอย่างไรผู้ชมก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นเพราะตัวคุณเองและชุมชนที่คุณสร้างขึ้น พยายามอ่านนะครับมันเป็นภาษาไทยนะตรงนี้นะ ไม่ใช่หมายว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วผมอ่านนะครับ <laughs> นะ เรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องแชร์กับชุมชน ปกติชุมชนผมจะเอาแต่เรื่องตลกไง และเพื่อนๆก็กำลังเฝ้ารอให้คุณมอบความบันเทิงที่สนุกสนานยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและ ความสร้างสรรค์ เราจึงอยากขอให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สร้างชุมชนให้เติบโตไปเรื่อยๆ เรารอความสำเร็จ ขั้นต่อไปของคุณอยู่ และ คอยให้สนับสนุนอยู่เสมอและไม่แน่ เมื่อมีคนติดตามครบหนึ่งล้านคน เราอาจส่งจดหมาย ถามคุณว่า คุณจำผู้ติดตามคนที่หนึ่งแสนได้ไหม ก็เป็นได้ ขอแสดงความนับถือ เนล โมฮานเนลโมฮานยูทูบเบอร์ ซี อี โอ นะครับโอ้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้เนาะ นี่ครับมาแล้วครับผมนะฮะ แมวแมวนะครับ นี่คือเวลาเราลงนะครับเขาจะให้เขียนชื่อไม่จำเป็นต้องเขียนชื่อช่องก็ได้นะครับ แล้วมันจะพิมพ์ หมายความว่าเราเป็นคนสั่งทำนะครับ พิรชัช FCTPchannel นะครับ ผมไม่เคยเอาคำว่า เอฟ ซี ที พี ออกนะครับ แม้นเขาให้ตั้งชื่อใหม่นะครับได้นะครับ เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของผมนะครับ หนักมากนะครับก็ก็ถือว่าหนักนะ กล้ามขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือที่ที่แขวนนะครับ คงจะแขวนประมาณนี้นะหรือตั้งไว้ตรงนี้นะ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ที่ทำให้ได้นี้แล้วนะครับ นะได้นี้แล้วนะครับ เป็น Society Award Award นะครับ Society Award นะครับ หรือโล่เงินนะครับ for pass for passing เรียกว่า sub subscribe subscriber นะครับนะฮะ คือแสนซับนะครับยูทูบเบอร์นะครับเราก็จะเห็นภาพนี้มานานแล้วเนาะเห็นบ่อยๆเนาะนะครับ นะครับ เอาละนะครับ คุณพนิดานะครับคุณวรพรนะครับผมอ่ะถือไว้ก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณมากครับที่ท่านเข้ามานะครับก็มาแสดง ความยินดีกับผมนะครับ ที่เป็นไลฟ์สดเนาะนะครับก็ มีเพียงเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับ มีเพียงเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับที่ว่างนะครับแล้วก็ เก้าสิบเอ็ดท่านจากแสนคนนะครับ <laughs> นะ นะครับซึ่งไม่เป็นไรนะครับคุณเฉลียวครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับนะ คุณอนัญญาเนาะนะครับ นี่นะครับ <laughs> นะครับ กว่าจะมีวันนี้นะครับผมนะอย่างที่ว่านะคือผมเป็นสายวิเคราะห์นะครับก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับในสายวิเคราะห์ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า มันไม่หวือหวาแล้วก็ มันเงียบเงียบ เงียบเงียบนะครับ แล้วก็มันก็เสี่ยงนะครับเรื่องที่พวกเราอยู่เนี่ยบอกเลยว่ามันเสี่ยง เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง เราทำมานะครับเราจะต้องระวังอยู่สามเรื่องนะครับถ้าเป็นเรื่องต้องปะทะ นะครับ ต้องปะทะ ความเห็น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดูหมิ่น นะมาตรา สามจุดเก้า มั้งถ้าจำผิดนะแล้วก็ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา นะครับก็คือมาตราสาม สอง สามสองแปด จากนั้นก็ให้ระวังก็คือ พรบคอมพิวเตอร์ ดังนั้นการที่ หลายท่านนะครับเรียกว่าใส่เต็ม steam ก็ โดยเฉพาะเจอหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยจะเจอเยอะในเส้นทางของยูทูบเบอร์ ฝั่งลุงป้า นะครับเรียกว่าใคร ใครโยกแรงครับก็จะเสี่ยง นะครับเขาเรียกว่าสายฟาด ถ้าจำไม่ผิดนะ คนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรียกว่าสายฟาดเนี่ยคงเป็นพี่ธนันนะ ที่มามาปุ๊บมาแล้วก็ทำคำนี้ขึ้นมานะครับ ก็มีการสู้กันอย่างสุด สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับนะครับทุกคนก็พยายามรักษา จุดของตัวเองนะครับไม่อยากให้เดือดร้อนนะครับ เป็นคดงคดีนะครับ ส่วนผมเองก็สายวิเคราะห์นะครับก็เลยไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับก็แล้วแต่ว่ามีเรื่องอะไรที่มันจะวิเคราะห์ได้นะครับนะฮะ จนมาถึงช่วงเวลาที่ศาลตัดสิน นั่นคือจุดที่เริ่มที่จะ ทำให้ทุกอย่างมัน มันเงียบไป เราไม่คิดว่า อ่ามันจะมีผลมากนะครับกลายเป็นว่ามีผลมาก มีผลจนเงียบนะครับเงียบจน อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี ประจำผมก็มีประมาณร้อยคน นะครับที่เหลือคือ เอฟ ซี ช่วยเหลือ นะครับ มันก็ทำให้ ต้องต่อสู้ต่อไปนะฮะคือผมเองเนี่ยสิ้นหวังที่จะได้แสนซับตั้งแต่ ตั้งแต่ศาลตัดสินนะครับศาลศาลชั้นต้นนะครับเพราะว่ามันทำให้เราไปไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่เป็น นะครับเพราะก็มีเรื่องราวมากมายในเส้นทางพวกเรา ที่ผมเขียนว่าโล่ที่เห็นเนี่ยมีจุดเริ่มจุดยืนแล้วก็มาถึงจุดนี้ อย่างอย่างที่ผมเนี่ยนะครับหนึ่งก็ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ระวัง ในการเป็นอาจารย์มีการเป็นอาจงอาจารย์ครับก็ ไม่สามารถไปด่าไปว่าอะไรใครได้นะครับ ก็เลย รักษาจุดยืนอยู่นี้ตลอดมานะครับ ผู้ใหญ่ใจดงใจดีผู้ใหญ่ใจดงใจดีก็ไม่ได้มีอะไรไม่ไม่ได้มีอะไรนะเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะไป โกหกใคร ไม่ได้ไปอยากได้เงินจะต้องทำบาปทำกรรม ต้องไปหลอกลวงใครไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ใช่ฉอเลาะ ไม่ใช่อยากได้ไม่ใช่โกหก ดังนั้นความโดดเด่นก็เลยไม่มีนะครับแล้วก็ แต่เราก็ยืนหยัดอยู่เคียงข้างทุกคนว่าเรามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไร นั่นคือจุดยืน ไม่เคยเปลี่ยน นะครับ ทำให้เราเห็นว่าจะทำอะไรแล้วให้ตั้งใจให้รู้เรื่องนั้นให้ดี ไม่ใช่มาเพื่อหลอกลวงคนอื่น มันเป็นบาปเป็นกรรม นะครับ ดังนั้นจุดนี้ผมเองก็เลย ผมก็เข้าใจผิด นะ แต่ก็คิดดีแล้วนะที่มาอยู่ตรงนี้นะครับเข้าใจผิดว่าการมี เอฟ ซี ขนาดนั้นแล้วเนี่ยน่าจะไม่ลำบากมาก นะครับ ก็ไป ถือว่าตัดสินใจผิดไหมที่ เกษียณตัวเองก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าผมได้ไป สกลนครโดยไม่ต้อง ไปทำให้ทำให้น้องๆที่ทำงานเดือดร้อนต้องมาแทนผม ผมก็มีอิสระ ไปทำตามที่อยากไปนะครับ ผม อาจจะกลับไปบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ เมื่อจำเป็น นะครับ แล้วก็ผมได้มา อยู่กับลูกกับภรรยานะครับที่ แทบจะไม่เห็นหน้ากันเลย เพราะหน้าที่อย่างอื่นมันทำให้ เรียกว่า ดูแลลูกดูแลลูกไม่ได้ไม่ได้รู้ถึงผมก็ออกมาก็ทำหน้าที่ไปรับไปส่ง นะครับ ก็ได้อยู่ใกล้ชิด นะ แล้วก็มันทำให้ สิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ยมันผิดพลาดนะครับ จนไม่มีคนดูอะ จนแทบไม่มีรายได้นะครับแทบไม่มีรายได้ดีที่ว่ามีเงิน เกษียณพอยาไส้บ้างนะครับ มันก็หมดไปนะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเรื่องราวต่อมาก็คือ เรื่องของเขมรนะครับแล้วก็เรื่องของสปป.ลาวนะครับ ผมก็ได้ใช้ ทักษะ ต่างๆของการเป็นอาจารย์นะครับ อ่าก็ยังเป็นทักษะเดิมนะครับก็คือหาความรู้ก็มาพูดนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ได้เห็น เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ที่มาใหม่นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มาต่อชีวิตของผมนะครับแล้วก็ ไม่ข้ามโฆษณานะครับก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟครับเพื่อต่อต่อยอดต่อชีวิตนะครับนะ จนได้มีวันนี้ครับก็คือแสนซับ ตอนนี้ก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ เราไม่รู้หรอกว่า มันจะมีคนมาดูเราเพิ่มขนาดไหนเราไม่รู้หรอกครับ นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไร ก็ทำให้ทุกวันให้ดีที่สุด